คาถาบูชาพระสีวลีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรมหายักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรมหา สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ ขอสิริมงคลจงมีแก่ผู้ฟังทุกทุกท่าน มีเงินมีทองเงินไหลนองทองไหลมาร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 สาธุสาธุสาธุ